พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
จะไปทำถวายสังฆทานอีกกี่ร้อยวัดท่านก็ไม่ได้ผล เพราะเหตุใด ท่านยังมีทิฏฐิมานะเพราะศีลาจารวัตรไม่มี ขาดสติในการทำทาน ขาดสัมปชัญญะความรู้ตัวในทำทาน กิจการก็ไม่เจริญรุ่งเรือง อันนี้จุดนี้ไม่มีใครพิจารณาแต่ประการใด
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง